เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กับรายการเด็กขี้อวดคนดีคนเดิมอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็น EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่าถ่ายคลิปเยอะจัดฮะจำไม่ได้นะฮะ ส่วนรายการของช่องผมนะก็คิดไว้หลายรายการเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีเวลาทำนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นโมเดลนะฮะ เหมือนเดิมฮะ แต่อันนี้จะเป็นงานแรกที่ผม ซื้อมานะฮะ เป็นงาน Q Pocket นะครับ นี่นะผมซื้อมาจากร้าน ตัวตึงนะฮะ แป๊ะดูแหนมนะฮะ โคตรเท่นะฮะ ผม FC เขานะ นี่โคตรเท่นะฮะ แป๊ะดูแหนมเป็นคอสเพย์เป็นโซโลนะฮะ โคตรเจ๋งนะฮะ ร้านพี่แป๊ะดูแหนมนะฮะ ไปโดนกันได้นะฮะ ใครว่างๆ เดี๋ยวเรามาแกะกันฮะ งาน Q Pocket อันนี้เป็นงาน Q Pocket นามินะฮะ นามิ เป็นนามิตอนวาโนะนะฮะ โอเค แกะแป๊บนะฮะ Q Pocket นามิวาโนะนะฮะ จากร้านแป๊ะดูดแหนม ตัวนี้ผมได้มาในราคา 350 บาทนะฮะ นี่นะฮะ ก็ ห่อกันกระแทกมานะฮะ ร้านพี่แป๊ะนะฮะ นี่ฮะ Q Pocket นามินะฮะ กล่องก็น่ารักน่ารักเล็กๆนะฮะ สมก็เป็น Q Pocket นะฮะ กล่องเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ โอเค เรามาแกะกันกระแทกกันนะฮะ นี่ฮะ โอ้ กล่องคมๆเลยนะฮะ แต่ตรงตูดบุบนิดนึง ไม่เป็นไรเราให้อภัยได้ฮะ ก็ from Japan นะฮะ Japan นะฮะ ของบันไดเหมือนเดิมนะฮะ เจ้าดีเจ้าเดิมนะฮะ นี่ฮะ Q Pocket นะฮะ นี่ฮะ แมวทองนะฮะ ของแท้แน่นอนแมวทองการันตีนะฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็น Q Pocket แบบนี้เลยนะฮะ โอเค เรามาดูส่วนด้านในกันดีกว่า เรามาดูส่วนด้านในกันนะฮะ โอเค กล่องก็สีสวยนะ ผมชอบสีกล่องนะ ส่วนตัวผมไม่ได้คิดจะเก็บลายนี้อยู่แล้วนะ อันนี้ผมซื้อให้ญาติสนิทมิตรสหายนะฮะ อุ้ย โอเค มันมีล็อกสองฝั่งนะ เกือบทำกล่องขาด นี่นะฮะ โอเค เหลือล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ Q Pocket Nami นะฮะ เสียดายไม่มีกระบองนะฮะ อันนี้ ถ้ามีกระบองด้วยน่าจะโอเค นี่มันไม่มีกระบองยืนถือกระบองน่าจะสวยกว่า นี่ฮะ Q Pocket มาแบบนี้กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ในกล่องก็โล่งๆนะฮะ มีลังกันกระแทกมาให้ข้างใน โอเค ในเรื่องของกล่องก็ มาดูกล่องกันก่อนนะฮะ ไป ดูกล่องให้มันชัดเจนนะฮะ นี่ก็เป็นกล่องนะฮะ นามิ Qposket นะฮะ นี่ด้านข้างนะฮะ เอ้ยด้านหน้า นี่ก็ด้านข้างล่างนะฮะ นี่ฮะ ด้านหน้า โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ นี่ก็เป็น ตัว A นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไม่แน่ใจ แล้วก็แมวทองเหมือนเดิมฮะ โอเค มาดูในส่วนของ โมเดลกันฮะ โอเค ตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย หัวเบ้อเร่อเลยนะฮะ นามิ ก็เป็นแบบนี้นะฮะ หัวตัวแล้วก็ฐานนะฮะ ไปแกะกันเลยฮะ เอาฐานออกมาก่อน ฐานก็จะเป็นลายสวยดีนะฮะ เห็นไหมเป็นลาย แล้วก็ตรงฐานก็เขียน Qposket นะฮะ Qposket นะฮะ อินเตอร์ไปไหน นี่ฮะ โอเคฐาน นี่ก็ส่วนตัวกับหัวนะฮะ ส่วนตัวนะฮะ นี่ฮะ ส่วนหัว หัวจะใหญ่ๆหน่อยนะ Qposket ผมก็ไม่เคยซื้อมาเหมือนกันแหละ ตัวแรกเหมือนกัน นี่นะฮะ หัว โอ้ น่ารักอยู่นะ อารมณ์เหมือนบาร์บี้นะฮะ บาร์บี้ที่หัวโตนะ แต่ว่าขยับไม่ได้นะ เป็นโมเดล ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ นามินะฮะ มีบงมีโบด้วยนะฮะ หน้าตาน่ากลัวนะฮะ ไม่ใช่ นี่ฮะ เป็นนามิ โอ้ ตัวเล็กอยู่นะเนี่ย นี่คือมือผมนะฮะ นี่คือ Qposket นี่มือผม ค่อนข้างเล็กนะเนี่ย โอเค ไปดู detail กันนะฮะ วันนี้นะ detail เดี๋ยวผมจะซื้อฐานหมุนแล้ว รอก่อน นี่นะฮะ ด้านข้าง มาดูรอยสักนะฮะ รอยสักก็เป็นส้มของคุณเบลเมลนะฮะ แล้วก็ไอตัวกังหันลมของ ผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรเนี่ยแหละ โอเคป่ะ โอเค ของแท้ของดีมันจะใส่ง่ายนะฮะ โอเค ใส่ไม่ยาก แล้วก็ยัดหัวลงไป ยัดหัวลงไปนะฮะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ 350 บาทผมไปแล้วนะฮะ กับ นามิ Qposket กล่องนี้นะฮะ สวยอยู่นะเนี่ย โอเค ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม ป่ะฮะ